สวัสดีจ้า หนูคือ Black Fat มาแล้วเจ้าค่ะ เรามาพูดในหัวข้อเรื่องงานศิลปะประเภทวิจิตรศิลป์กันต่อไปนะเจ้าค่ะ มาว่ากันเรื่องการออกแบบงานประติมากรรมกันต่อเลย การออกแบบงานประติมากรรมมีสองลักษณะนั้นในข้อที่หนึ่ง การออกแบบสองมิติ ทุกคนคงรู้กันแล้วในคลิปที่ผ่านมา ข้อสุดท้ายคือ การออกแบบสามมิติ เป็นการออกแบบรูปทรงซึ่งมีปริมาตรมีมิติทั้งสาม คือความกว้าง ความยาว ความสูง ให้ตรวจสอบได้ รูปทรงจะกินพื้นที่ในอากาศ มีลักษณะทางกายภาพเป็นตัวเป็นตน สามารถสัมผัสได้ ตามหนูทันไหมล่ะเจ้าคะ การตรวจสอบนี้มองเห็นความเกี่ยวข้องกับประติมากรรมแบบลอยตัวแล้วใช่ไหมเจ้าคะ ข้อสังเกตของท่านผู้รู้ในเรื่องนี้ นักเรียนศิลปะหน้าใหม่ควรให้ความสนใจเป็นพิเศษ เชื่อหนู Black Fat เถิดเจ้าค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะเจ้าค่ะ ไปก่อน บ๊ายบาย